ฮันเน่ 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 ยายบั๊กว่ะ ยายบั๊กว่ะ ไอ้เหี้ยยายบั๊ก ไอ้เหี้ยยายบั๊ก กูเล่นซะยายบั๊กเลย แต่ ไประบาย ก็ไปละอีแก่ โอ้ แตงโม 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 แตงโมนะลูกใหญ่ๆ คุณยายครับ ผมเหงาครับ คุณยาย คุณยายครับ โอ้ ผมหยิบตุ๊กตายายมาแล้ว ยายอยู่ไหนครับ ยายไม่ชอบผม ไม่หยิบตุ๊กตาไม่ใช่เหรอครับ นี่ยายครับ นี่ตุ๊กตา นี่ตุ๊กตา นี่ตุ๊กตายายนี่ครับ นี่ตุ๊กตายายครับ ตุ๊กตายายครับ ตุ๊กตายายครับ วันนี้อยู่ในเกม อีแก่หัวโล้น หรือชื่อคือ ยายแกรนนี่ เห็นคนเล่นกันค่อนข้างเยอะ ประมาณยูทูบเบอร์อะไร PC Boy ใครก็ไม่รู้ ก็เล่นกันค่อนข้างอยู่ ค่อนข้างเยอะอยู่ เกมนี้อยู่มาในปี 2017 ถึง 2018 ไอ้จริงกูไม่รู้จักเกมนี้ กูก็มารู้จักอีกที คือ Easy Boy เลิกพูดพร่ำทำเพลง ไป Let's go อันนี้กูจะเล่นให้จบเลย แบบจบ จบเลย แบบถ้าตายแบบตาย 5 วันแบบแค่สองครั้ง กูไม่เลิกเล่นหรอก กูจะเล่นให้จบเลย จบทุกภาค ก็จะแยกเป็น EP EP หน่อย อะไรวะ ปาได้ไหม อีแก่มานี่ดิ โอ้ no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  อีแก่ เหี้ย อีแก่จูออน อ่ะ อันนี้จะเล่นแบบปกติ แบบเล่นๆ ไปก่อน แบบงองแงงงองแงงกะลองกะแลงกะลองกะแลงไปก่อน มา อะไรขอดูหน่อย ขอดูหน่อย นี่ใครเขาเขียนรักใครเนี่ย เออ มันเหมาะที่จะมารักอะไรตอนนี้ไหมเนี่ย ยายอีแก่ ไปไกลกู ไปไกลกูเลยไอ้สัตว์ เอาจับจับ เอาจับจับ เอาจับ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  เอาจับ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  ฮันเน่เน่ฮัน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 เน่ ยายบักว่ะยายบักว่ะ ไอ้เหี้ยยายบัก ไอ้เหี้ยยายบักกูเล่นซะยายบักเลย แต่ ไประบาย กูไปละอีเก ไปละกูเล่นสกูบักเลยกูเล่นสมึงบักเลยกูไปละโชคดี ปาหัวได้ไหมถึงจอห์นวิก กูเล่นซะอีแก่บักเลยเว้ย อือหือจำได้ว่ามีห้องลับอยู่ ห้องลับมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยอาโล อะไรอะ โอ้ห้องขี้ สกปรกชิบหายสัตว์ โอ้ไม่ยาย ไอ้เหี้ยยายบักกูสบายเลยสัตว์ โอ้สบาย เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะ สบายสบาย อ่ะ เอาไงอ่ะ ไอ้เหี้ยอีแก่บักว่ะ สบายเลย สบาย โอ้ อีแก่บัก กูสบายเลยงานนี้อีแก่บัก จ้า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 โอ้แตงโม แตงโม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 นั้นลูกใหญ่ๆ ไปละอีแก่กูไม่อยู่แล้ว โอ้ easy easy ชิบหาย ใครเล่นก็ตายเยอะชิบหายวะ 4-5 รอบ โอ้กูตายรอบเดียวเดี๋ยวกูจะตายอีกวะเดี๋ยวเพิ่งปากดีกว่า ขอลา ไปเล่นน้ำมาอีกแล้วเหรอลูก อีแก่มันยีดี อยากเปรี้ยวอ่ะ เฮ้ยวัยรุ่นเซ็งว่ะอีแก่ไม่อยู่ แหมไว้นี่แหละ เด็กเปรี้ยวอ่ะ แก่ไม่อยู่เอ้ย เฮ้ย แก่ไม่อยู่อ่ะ เอ้ย ทำไงอ่ะ แก่ไม่อยู่ทำไงอ่ะ Oh, everybody shotgun. Everybody shotgun, shotgun, shotgun. อีแก่เป็นไงบ้างวะ โอ้ อันเมื่อกี้นี่ อยู่ในห้อง ยาย อยู่ในนั้นไปแหละ สบาย ชิวๆ สัตว์ สบายไปยาวๆ สบายใจจ้า ทำไงอะ ทำไงอะ นี่ว่าทำอะไร เศษรูป หมากูแดกกระดูกแหละ เอ้ย easy ไปไหม ชั้นใต้ดินตรงไหนนะ อ๋อนี่ กุญแจ ฉันต้องการกุญแจ ใช้ได้ไหม ไม่ได้ ตอกไหน มันใช้ตรงไหนอะ เฮ้ย พังข้าวของเว้ย เด็กเปรี้ยว เด็กเปรี้ยวครับ เด็กเปรี้ยว โอ้ เศษปืน เหงาจัง ยายอยู่ไหน หนูอยากเล่นกับยาย ยายครับ ยายครับ ผมอยากเล่นกับยายครับ คุณยาย คุณยาย อีแก่ เอ้า มาผิดที่ ลืม คุณยายครับ โอ้ ต้องหาอีกเหรอ คุณยายครับ ผมเหงาครับ คุณยาย คุณยายครับ คุณยาย คุณยายครับ คุณยาย ผมเหงาจังเลย ผมเหงาจังเลย เหงาจังเลย ผมเหงาจังเลยครับคุณยาย คุณยายอยู่ไหนนะครับ คุณยายครับ อีแก่ครับ อีแก่อยู่ไหนครับ ตรงไหนวะ เมื่อกี้มันเข้ามาตรงไหนวะ อ๋อ นี่ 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 คุณยาย โอ้ ห้องลับ คุณยายหน้าอุบาทว์ครับ ควย เดี๋ยวกูเอาเนื้อมาให้ Everybody shotgun, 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 everybody shotgun. เฮ้ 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 ทางออกอยู่ไหน นี่ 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 เหงาจังโว้ย ยายไม่อยู่ โอ้ย ชิ้นส่วนปืนนี่ เดี๋ยวมากลับมาเอา เดี๋ยวกลับมาเอา รออยู่นี่นะ ลูกซอง semi-auto ป่ะ ที่ยิงได้ทีละนัดอะ น่าจะ semi-auto ชอบจังเลยลูกซอง semi-auto เนี่ย สบายสบาย เธอนั้นสบายหรือเปล่า เฮ้ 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 อ่ะ เฮ้ เอาชิ้นส่วนปืนครับ มาเอาชิ้นส่วนปืนครับ ลูกซองครับ ลูกซอง ตรงนี้เปิดไม่ได้ โอ้ ลืมเอาเนื้อให้อีกาเว้ย รออยู่นี่อีหนู เดี๋ยวพี่เอาเนื้อมาให้ ยายหนูอยู่นั่นไปแหละ แก่แล้วอยู่นั่นไปแหละ ไม่มีอะไรเลย เลี้ยงหลานยังไงเนี่ย มีสเต็กอย่างเดียวเนี่ย เอ้ย เลี้ยงหลานยังไงวะเนี่ย อีแก่ อีแก่เลี้ยงหลานไงวะเนี่ย พี่ไอชา ใจเย็นก่อนพี่ อีแก่เลี้ยงหลานไงเนี่ย เอาไป โอ้ย ควย แม่นแม่น อือหือ กูขอแม่นแม่น ขอ อือหือ สวยๆ ขอสวยๆ ขอสวยๆ หน่อย โว้ย เอาไป ไปแดกไอ้สัตว์ เอาไปแดก มึงโยนมีแรงไหมเนี่ย มึงโยนมีแรงไหมเนี่ย เว้ย เอาไป กาเป็ดเอ้ย เดี๋ยวมึงส่องยัดหน้าแม่ง ห้องเมื่อกี้อยู่ไหนวะ ห้องลับ อันนี้ โอเค ชิ้นส่วนปืน ออกไป เฮ้ย ตุ๊กตา โอ้ ผมหยิบตุ๊กตายายมาแล้ว โอ้ ผมหยิบตุ๊กตายายมาแล้ว ยายอยู่ไหนครับ ยายไม่ชอบผมไม่หยิบตุ๊กตาไม่ใช่เหรอครับ นี่ยายครับ นี่ตุ๊กตา นี่ตุ๊กตา นี่ตุ๊กตายายนี่ครับ นี่ตุ๊กตายายครับ ตุ๊กตายายครับ ตุ๊กตายายครับ ยายไม่พูดอย่างนี้หลานเสียใจครับ หลานเสียใจ นี่ส่วนปืนนะ จ้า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  แมวไม่อยู่อยู่ร่าเริง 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 ไอ้ตรงนี้เห็นอยู่นะ เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนวะ มันจะเก็บมา แมวไม่อยู่อยู่ร่าเริง แมวไม่อยู่อยู่ร่าเริง เดี๋ยวตัดไปตรงที่ได้ลูกซองมาแล้วกัน ตัดไป กูตกด่านฟ้าตาย ยายหายติดบั๊กแล้ว ไอ้ห่า กลับมาลุ้นระทึกอีกแล้ว ยายอยู่ไหน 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 ยาย อีแก่ โอเค <laughs> เฮ้ย ไม้เดิมจะไม่ได้ผลเว้ย ต้องให้อยู่ตรงนั้น เนี่ย กูตายอย่างเงี้ย เออ ยาย ยายผมทำอะไร เออ นั่นอะไรยาย อีแก่ อีแก่ มึงอยู่ไหน โดดไปเด็กเปรต ยาย มันมีกับดัก ก็ขอจบ EP ที่ 1 แบบอย่างนี้ไปก่อน <laughs> แม่งเกรียนดี เอ้ย ยายติดบั๊กอย่างเกรียนเลย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่น EP 2 ต่อ ไอ้เหี้ยโคตรชอบเลยยายติดบั๊ก กูสบายเลย พอกูตก ไอ้เหี้ยกูตายห่าเลย เออ บ๊ายบาย นี่ก็มีเท่านี้แหละ ก็ตัดจบเถอะ บ๊ายบายจ้า ฝากไลค์แชร์ด้วย